โดยนายกิติสัจจวัฒนาผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พบว่าประชาชนไทยเนี่ยจน เพราะว่าขาดเงินออม มีหนี้สิน ไม่มีที่ดินทำกิน ขาดทักษะทางอาชีพ แล้วก็เข้าไม่ถึงสวัสดิการจากภาครัฐ ดังนั้นค่ะปัญหาความยากจนควรกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ และก็มีกลไกระดับชาติทำหน้าที่ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่องโครงการความช่วยเหลือต่างๆ ที่เป็นการพัฒนาอาชีพ หรือว่าพัฒนาทักษะต้องกำกับและติดตามให้เป็นโครงการที่เข้าถึงได้จริง แล้วก็ต้องทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย หรือว่าสถาบันการศึกษาที่เข้าไปพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน สุดท้ายค่ะก็คือนโยบายการรับมือกับภัยพิบัติ ต้องปรับโครงสร้างทั้งการผลิต แล้วก็การพัฒนาทักษะอาชีพ ให้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม ให้มีการปรับเปลี่ยนอาชีพ ให้สอดคล้องกับภัยพิบัติ ส่วนโครงการคนละครึ่งค่ะถ้านำมากลับมาใช้ใหม่ก็ต้องปรับให้เข้าถึงประชาชนในระดับท้องถิ่นมากขึ้น แล้วก็ต้องสร้างเงื่อนไขเชิงนโยบายที่เอื้อให้กลุ่มเปราะบาง หรือว่าปรับให้สอดคล้องกับนโยบายอย่างอื่น อย่างเช่นบัตรสวัสดิการภาครัฐ ก็จะยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากไปในตัวด้วยค่ะ